อันนี้คุณอยู่สถานีไหนคะ
สถานีลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปพบของเด็ดที่ลาดพร้าว
อะไรเด็ด มีอะไรอีก
ต้องไปดู
เขาจะรู้ทุกสถานีค่ะว่าที่ไหนเด็ด
ยอมฟังมาจากโซเชียลนั่นแหละ
อ๋อเหรอ ตามหาพนักงานหน้าตาดี ทางนู้นป่ะ สูงหล่อนึกว่านายแบบ ใช่คนนี้ไหมอะ น้องคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี น้องเป็นพนักงานหน้าตาดีที่เราตามหาอยู่ป่ะคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะโอ้ไม่รู้ตัวนะ
<laughs> ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับไม่น่าใช่ครับ มีที่นี่มีหน้าตาดีหลายคนเลยครับ
มีคอมเมนต์มา อ๋อหลายคนมีคอมเมนต์ปุ้งปุ้งปุ้งมาเลยค่ะว่า
ครับ
สถานีลาดพร้าวมีพนักงานหน้าตาดีให้เราตามมาวาร์ปชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อภูมิครับ ภาคภูมิอรุณพูนทรัพย์ครับผม
อ๋อภาคภูมิตอนแรกนึกว่านายแบบซะอีกหุ่นล่ำบึก
ครับผม โอ้ไม่ใช่ครับเป็นนายสถานีอยู่สายสีเหลืองครับผม
อ๋อเป็นนายสถานี
ครับ ง่ายๆก็คือดูแลจัดการสถานีในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ครับ แล้วก็บริการผู้โดยสารรายวันให้ผ่านไปได้ด้วยความพึงพอใจ
ค่ะ มีใครมาแซวเราอย่างนี้ไหม
ก็มีผู้โดยสารแซวบ้างครับ
เขาแซวเราว่าไง
ก็ในสถานี
อย่างนี้เหรอ
น่าคุยด้วยมากเลย
เฮ้ย
<laughs> ก็มีผู้โดยสารเข้ามาคุยบ้างครับผมขอถ่ายรูปบ้างครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยมีขอถ่ายรูปด้วย
ก็นิดๆหน่อยๆครับ ถ่ายรูปทำงานอะไรแบบนี้ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วพนักงานที่นี่เฮ้ยภูมิเขาบอกว่าเคยเป็นสจ๊วตรับลงเสียง
ก็น่าจะทำมาหลายอย่างอยู่ครับ ก็เป็นสจ๊วตมาครับ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาประมาณ 10 ปีครับผม แล้วก็ช่วยองค์กรบ้าง อย่างเช่นตอนเรียนประกาศให้ผู้โดยสารรับทราบอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เช่นผู้โดยสารสามารถรอรถไฟฟ้าหลังเส้นเหลือง และกรุณาให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน อย่างเงี้ยครับ เราก็เอามาสามารถที่เอาประสบการณ์ที่เคยลงเสียงอะไรแบบนี้มาปรับใช้ได้ครับผม
ลงเสียงได้ด้วยทำได้หลายอย่าง
ครับ